ก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับ หากใครสนใจสร้างรายได้ออนไลน์ด้วยการเทรด binary option ผมก็มีแพลตฟอร์มโอนเทรดมาแนะนำครับ เพียงแค่คลิกที่ลิงก์ด้านล่างใส่อีเมล password กดยอมรับข้อตกลงแล้วลงทะเบียน แล้วทำการเติมเงินขั้นต่ำที่ ยี่สิบเหรียญเท่านั้นครับ แล้วทำการวิเคราะห์ครับ ถ้าหากเราวิเคราะห์คาดการณ์ถูก แล้วก็สามารถสร้างรายได้ได้ทุกที่ทุกเวลา อย่าลืมครับคลิกที่ลิงก์ด้านล่างครับ ไปชมคลิปกัน ครับก็สวัสดีทุกคนครับ ก็มาอยู่ผมไปเคยเคยวันนี้เราอยู่ในเกมมือถือนะครับ อันนี้เป็นเกมสงครามนะครับใช้เครื่องบินรบครับรบกันครับ อันนี้เป็นเกม Sky Combat นะครับ เกมนี้มีอะไรบ้างครับ หลักๆเลยครับ อันนี้เป็นเล่นทีมพิฆาตนะครับ ห้า วี ห้า ครับ แบ่งกันสองทีมเนาะคล้ายๆกับ อาร์ วี ครับ มันจะเป็นเกมแนว battle ปกติครับ ใครเก็บแต้มได้ก่อนเนาะ ก็จะเป็นเก็บแต้มได้ครบก่อน คนนั้นก็จะเป็นคนชนะนะครับ อ่ะ เรามาดูในเครื่องบินรบของเราครับ อันนี้เครื่องบินรบผมจะเป็นสัญชาติรัสเซียนะครับ เป็นเครื่องบินขับไล่ครับ เป็น เอ็ม ไอ จี หนึ่งเก้า พี เอ็ม นะครับ ฝามือนะ อันนี้เป็นเครื่องบินขับไล่นะครับเริ่มเกมมามันจะมีให้มาสองลำเนาะ อีกลำหนึ่งก็จะเป็นนี่นะครับ คล้ายกันครับ อันนี้เป็นสัญชาติอังกฤษนะครับ Hawker Hunter นะครับ ตัวนี้ อยู่ที่เราจะเลือกครับ อันนี้ความทนทานมีบอกนะครับ ความทนทาน ความเร็ว เชื้อเพลิง แล้วก็น้ำหนักนะครับ มันก็จะสามารถติดตั้งพวกอาวุธได้เลยครับ นะครับ พวก missile ครับ แต่ตอนนี้ผมมีแค่ missile ตัวเดียวเนาะ โอเค มาเราไปเริ่มเล่นกันดีกว่าครับนี่ครับ เริ่มเล่นง่ายครับ แค่กดต่อสู้ครับ มันก็จะโหลดโหลดอัตโนมัติแบ่งทีมให้เราเลยนะ มาดูข้างในครับ นี่เราสามารถเลือกเครื่องบินนะครับ ผมจะเอาเครื่องบินเป็น เอ็ม ไอ จี เนาะ นี่ครับ เกิดเรียบร้อยครับ มันจุกระสุนได้แปดนัดนะครับ missile ครับ หืม เห็นแล้ว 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 ดักหน้าหน้าตุ้มไม่โดน เอ้ย โอ้ <laughs> ชนภูเขาไอ้บ้า เอาใหม่เอาใหม่ หลอนเลยเมื่อกี้ ไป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 แล้วครับ ล็อกเป้าแล้ว ล็อกเป้าแล้ว ตู้มเรียบร้อย ได้หนึ่งครับ ได้หนึ่งใกล้ๆ หาอีกหาอีกอยู่ด้านบนด้านบนด้านบน โดนไหมโดนไหมโดนไหมไม่โดน อือหือ ตามตามให้ได้ เอาได้ เอาได้ ตูมเรียบร้อยครับ อือหือ โดนแล้ว โดนแล้ว ใช้ missile ไปแล้วครับ ดักดักดักหน้า ดักหน้า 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 อือหือ มันหลบก่อน มันหลบก่อน ไปลูกไปลูกไปลูก ตุ้มไหมตุ้มไหม ตุ้มเรียบร้อยอือหือ หาอีกหาอีกหาอีก ไปแล้วครับดักหน้าเลยดักหน้าเลย ตุ้มอุ้ยไม่ไม่ตายไม่ตายไม่ตายอือเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มันหนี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  โอ้มีทรายอือนำวิถีเราหมดแล้วครับเราต้องยิงดักหน้าเอานะ ยิงดักหน้ายิงดักหน้าไม่โดนครับ โดนไม่โดนไม่โดนไม่โดน ไป ไม่เอาไม่เทคก็ได้ครับมา ได้แล้วกระสุนเราเต็มครับถ้าเราตายกระสุนเราจะเต็มอัตโนมัติเนาะ ไปแล้วหาแล้วหาหา ต้องเข้าใกล้ระยะกว่านี้ก่อนนะครับให้มันล็อกเป้าก่อนแล้วเราก็ยิงได้ ล็อกเป้าสิล็อกเป้าสิไม่ล็อกเป้าให้สักลำ นู่นนู่นนู่นเห็นแล้วครับล็อกเป้าแล้วไปแล้วครับดักหน้าดักหน้าดักหน้า สองลูกสองลูกสองลูก เอามันแตกก่อนแล้วเฉย เอายังไงยังไงยังไงแตกไหมแตกแตกเรียบร้อย มา เห็นอยู่นะเห็นนะเราเหลือสี่ลูกครับ ดักหน้าครับดักหน้าดักหน้าแตกไหม ตุ้มไม่แตกเอาอีกลูกอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันหลบก่อนหลบก่อน เรียบร้อยครับเขาฆ่าได้ครับหน้าสามตัวโอเคชนะ ดูดิเราฆ่าไปกี่ตัว นี่ครับเราฆ่าไปสี่ลำโอ้โหสุดยอดมากบอกแล้วเล่นเป็นแล้วครับ ช่วงแรกก็จะเบื่อๆนิดนึงนะ หรือห้าหรือยัง เรามาดูที่การตั้งค่าครับการตั้งค่านะกราฟิกอันนี้ขาดปรับเป็นต่ำนะครับถ้าปรับเป็นสูงได้นี่โอเคมากอ่ะผมปรับเป็นสูงนะ โชว์ เอฟ พี เอส ด้วยครับ การควบคุม อ่ะการควบคุมก็จะมีสองแบบครับก็จะมีแบบโอเคก็คือแบบประเภทกึ่งควบคุมครับก็คือเราสามารถควบคุมเองได้แล้วก็มันจะช่วยเราครับตัวนี้อีกตัวนึงคือเล่นแบบมืออาชีพเลยครับ แบบเราขับเครื่องบินจริงๆเลย มาเอาแบบนี้เนาะ มี gyroscope ด้วยครับโอ้อะไรกันครับเนี่ยอ่ะเรามาดูครับอันนี้ก็เป็นลูกศรครับ ประเภทคันเร่งนะครับ ลูกศรขึ้นลงคันโยกอู้มีหมดครับ มองเห็น stick มองเห็นจอย ยิงอัตโนมัติครับนี่ครับอันนี้ปรับเป็นยิงอัตโนมัติเนาะมันไม่บินอัตโนมัติครับเดี๋ยวให้มีบินอัตโนมัติบ้างเนาะ อ่ะผมจะลองปรับเป็นแบบมืออาชีพดูเนาะจะเป็นยังไงครับ โอเคก่อนอื่น อย่างที่บอกครับเราเลเวลห้าแล้วใช่ไหมเราจะไปซื้อเครื่องบินครับเครื่องบินลำนี้ โอ้โหซื้อไม่ได้ครับราคาสี่หมื่นอืมเอาเลยครับเราคงต้องเล่นเครื่องบินลำเก่าไปก่อนครับ นึกว่าจะซื้อได้มาเราไปต่อกันแมตช์สุดท้ายครับว่าจะเป็นไง มามาดูดิ อ่าแบบนี้เลยนี่ครับอันนี้มีโชว์ เอฟ พี เอส ด้วยครับแล้วก็ปิงนะครับ โอเค อืมแมปอะไรครับเนี่ย ยิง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  โอ้ยขึ้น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  โอ้เกือบไม่ได้เกือบไม่ได้เกือบไม่ได้ อ่ะผมตามลำนั้นนะ ตามลำนั้นนะตามไปตามไป แตกเรียบร้อยโอเค หรือมิสไซล์ห้านะครับ อ่ะลงหน่อยลงหน่อยไปนู่นไปนู่นไปนู่นมันอยู่นู่นอาจจะลายตานิดนึงครับแต่มันครับ เออเออเห็นแล้วเห็นแล้วล็อกล็อกล็อกมันล็อกแล้วล็อกเป้าแล้วครับล็อกลำนู้นใช่ไหมยิงสิครับ ไปแล้วอู้แตกก่อน มาล็อกลำอื่นล็อกลำอื่นบ้าง โอเคโดดเสร็จแล้วโดดเสร็จไม่โดนนะ อ่ะลำนี้ด้วยลำนี้ด้วยเอาล็อกให้หมดล็อกหมด อูสั่นสั่นสั่นจอสั่นจอสั่นแตกไว้เอาแตกก่อนแล้วหืมไม่น่าทิ้งเลยครับ ขึ้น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 ไม่ไหวไม่ไหวขึ้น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  หืมมันได้ลำนี้หืมมันหมดครับ ต้องวิ่งไล่ยิงธรรมดาเลยครับ หรือว่าต้องเติมกระสุนมาเดี๋ยวเราเติมกระสุนก่อนครับ โอ้สั่นมากสั่นมากตัวนี้ ดูครับจอก็ตกมากอือหือเราโดนเราโดนเราโดน นี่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 
Radar emission.
จะบอกนะก็โดน
Radar emission.
เออเออ โอ้ยอื้อหือกลางเติมกระสุนได้แล้วเมื่อกี้ โอเคเกิดมานี่ครับเรามาแล้วครับกระสุนเรา นี่ดักดักมันหลบนะมันพยายามหลบแล้วครับ เรียบร้อยได้ค่าได้หนึ่งแล้วครับ มาเอาต่อต่อหน่อยเอาต่อหน่อยเอาต่อหน่อยเห็นเยอะอยู่นะ มันพยายามบินเหนือหน้าน้ำไอเหนือตึกครับมันเลยยิงยากครับ ผมจะตามลำนี้แหละ เอายิงไปยิงไป โอ้ยขึ้นขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบน ต้องฆ่าได้สักลำครับ ผมจะลำนี้ก่อนเอาลำนี้ก่อนลำนี้ก่อน ยิงต่อหน้ามันเลย ยิงอีกอีกนัดนึง ดักหน้าดักหน้า
Radar emission. Radar emission.
ไปแล้วไปอีกแล้วโอ้เราก็โดนเหมือนกันอือไม่โดนเลยเหรอ โอ้โดนไหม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 ตุ้ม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 ตามผมงานตามผมงาน โดนไหมโดนไหมโดนไหม อือไม่โดนไม่โดนเอาแล้วตามก็ได้ตามยิงยิงธรรมดายิงธรรมดายิงธรรมดา เรียบร้อยยังได้ยังได้ยังได้ เอ้ยอือเกือบไม่ทันเกือบไม่ทัน ยิงธรรมดาก็ได้ครับยิงธรรมดาก็ได้ เครื่องบินอยู่ไหนอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น ต้องใกล้ๆกว่านี้ครับเราถึงจะยิงได้นะ โอเคโอเคมา ผมจะยิงลำนี้นะ หืมมันหมุนไปไหนแล้ว อ่าใกล้เติมกระสุนพอดีมามาเติมกระสุนก่อนเติมกระสุนก่อน แค่บินผ่านก็เติมได้นะครับกระสุนครับ โอ้ชนะเฉยยังไม่เติมกระสุนเลย เรียบร้อยครับหมดเวลาครับ เอาเราฆ่าไปสามลำนะครับ โอ้ค่อนข้างสนุกอยู่นะครับทุกคน โอเคครับอ่ะวันนี้ผมก็จะมาแนะนำประมาณนี้สำหรับคนที่จะลองเล่นก็โหลดมาลองเล่นได้ครับเกม Sky Combat นะครับถือว่ามันนะครับเกมขับเครื่องบินรบครับ รบกันเป็นการแบบ battle กันนะโอเควันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับไปแล้วครับก่อนครับบ๊ายบายครับ